โอ้ยก็สิเก็บตัวไปยังไงล่ะ
ใส่สกีมาเลยไม่เป็นไร
นั่งเจ็ตสกีมา
ตรงนี้เลยครับ
ท่านรัฐมนตรีคะในการประชุมรวมไทยสร้างชาติวันนี้จะมีการหารือยังไงเพราะว่าในส่วนของเห็นคุณเอกนัฏเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กว่าจะไม่ rebrand บอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติดีอยู่แล้ว
ผมเข้าใจว่าวันนี้มีการประชุมนัดแรกหลังจากที่เราเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้สสมาสามสิบหกคนนะครับก็ก็คงมีการพบปะกันนะครับแล้วก็ ในเบื้องต้นเองเนี่ยเข้าใจว่ามันมีสสใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วย หัวหน้าท่านหัวหน้าพรรคเองเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่ มีประสบการณ์ทางการเมืองนะครับท่านเป็นสสมาหลายสมัยนะครับท่านก็อาจจะ แนะนำสสใหม่นะครับว่าการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่ที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไงก็คงมีการแนะนำกันนะครับแล้วก็ อาจจะมีการ หารือกันในเรื่องของของพรรคบ้าง เดี๋ยวโดยส่วนตัวผมบอกผมผมคิดนะครับว่า เข้าใจว่าคงมีการพูดคุยกันเรื่องเรื่องพรรคบ้างนะครับแล้วก็ ในส่วนที่ที่บอกบอกว่าพรรคดีอยู่แล้วก็ก็ก็ปกติก็พรรคก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันถ้ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมอ่ะสสทุกคนก็น่าก็คงนำเสนอได้นะครับว่าพรรคเองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าพรรคไม่ดีนะครับระบบพรรคมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า พอผลการเลือกตั้งมาอย่างนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเราก็ต้องไปดูจุดอ่อนจุดแข็งของพรรคด้วยนะครับ ว่ามันมีจุดไหนที่จะต้องปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การใช้ คนทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะคนรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นกลางทุกช่วงวัยมาช่วยการใช้ระบบของสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆในการในการปรับปรุงตรงนี้ผมคิดว่าพรรคก็คุยกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับครับ
เป็นไปได้ไหมคะอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงแก้ไขในส่วนของกรรมการบริหารพรรค
อันอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆคำว่า rebranding เนี่ยผมเข้าใจว่ามันมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าการที่จะทำให้พรรคการเมืองดีที่สุดเป็นที่ยอมรับเป็นที่ถูกใจของประชาชนทั้งประเทศเนี่ย แต่ละพรรคผมผมเห็นว่ามีก็มีการพัฒนามีการปรับปรุงกันโดยตลอดนะครับไม่ใช่ว่าพรรคเนี่ยดีอยู่แล้วแล้วแล้วไม่สามารถปรับปรุงได้คือพรรคมันดีอยู่แล้วใช่แต่ว่าผมเข้าใจว่าพรรคการเมืองมันต้องดีที่สุดเป็นที่ถูกใจของประชาชนเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องประเมินว่าเรามีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงก็ต้องปรับเท่านั้นเองนะครับซึ่ง การพูดคุยภายในพรรคเนี่ยผมผมว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วนะครับผมเข้าใจว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ เราก็มีประธานยุทธศาสตร์ของพรรคก็ก็ก็ช่วยดูอีกทางหนึ่งนะครับ
เหมือนว่าปัญหาในการเลือกตั้งที่ผ่านมา เนี่ยหลายคนเขาก็ยังมองว่ามันมีเรื่องของการบริหารจัดการ ก็คือมีการพูดกันว่าเรื่องการบริหารจัดการถ้าถ้าแบบยังเป็นแบบเดิมเนี่ยก็อาจจะแบบเหมือนไม่อยู่อ่ะก็อยู่แต่ชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมผมไม่ได้ยินนะผมว่าคือทุกเรื่องอะพูดคุยกันได้นะครับผมคิดจะเข้าใจว่าเราก็อยู่กันมาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับท่านท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาหรือผมเองแล้วก็กรรมการบริหารเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
ต้องมีการพูดคุย
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าพูดคุยกันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
แล้วอย่างในเรื่องของบทบาทนายกรัฐมนตรียังจะช่วยงานกับรวมไทยไหมเพราะว่าเห็นคุณพีรพันธ์น่ะโพสต์ว่านายกก็ยังจะคงช่วยงานยังคงเป็นประธานยุทธศาสตร์อยู่หรือว่านายกจะอำลาการเมืองวางบทบาททางการเมืองยุติทางการเมือง
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับก็คงไม่ไม่ไปก้าวล่วงนะครับซึ่ง ตรงนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าว่าท่านนายกคิดยังไงนะครับแต่พวกเราเองเนี่ย ตัวผมเองแล้วก็สสส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะฮะแล้วก็ เราก็ เราก็ให้เกียรติท่านนายกนะครับผมเองก็ ก็ท่านท่านท่านให้ดำเนินการยังไงผมก็ไปปฏิบัติตามนั้นนะครับเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยเข้าไปอยู่พรรคนี้เพราะว่าไปเพราะท่านนายกนะครับแล้วก็มีท่านสุชาติหลายๆคนนะ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอยู่ที่ท่านนายกตัดสินใจทุกอย่างทำตามให้อยู่ที่ท่านนายกคนเดียวนะ
ถ้าสมมติว่านายกไม่อยู่กับพรรคแล้วเหมือนว่าวางบทบาทไปเลยยุติบทบาททางการเมืองไปเกรงไหมคะว่าสสที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่อยู่
ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้มันก็เพิ่งเลือกตั้งมานะครับแล้ว การทำงานภายในพรรคเองผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับท่าน หัวหน้าพีรพันธ์ก็ท่านเป็นคนให้เกียรติคนอื่นอยู่แล้วท่านเลขาก็ประสานงานได้ดีนะครับผมเข้าใจว่าเราไปต่อได้นะครับทำงานด้วยกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ไปต่อแบบไหนล่ะครับ
มองบรรยากาศการจัดตั้งรัฐบาลยังไงบ้างคะ
ไปต่อ
ก็
มองบรรยากาศ
ผมดูการจัดตั้งรัฐบาลมันมันไม่มันดูเหมือนดูเหมือนไม่ง่ายใช่ไหมครับเท่าที่ดูนะครับแต่ว่า ก็ต้องให้เกียรติพรรคที่อันดับหนึ่งก็จัดตั้งกันไปนะครับซึ่งยังมีเวลาอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า ในส่วนของการชุมนุมเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย ไปกดดันสวเนี่ยผมคิดว่ามันย้ายไปถึงขั้นนั้นเลยนะครับมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับวันนี้ พรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็ ก็น่าจะทำความเข้าใจกับ กับ สมาชิกที่เป็นเครือข่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าน่าจะพูดคุยกันไม่น่าจะมีการไปชุมนุมกดดัน ไหนท่านบอกว่ายอมรับในระบอบประชาธิปไตยไงเพราะฉะนั้นคือ มันไม่ควรที่จะไป เพิ่งเริ่มต้นอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวกันเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นบ้านเมืองก็มีแต่ความขัดแย้งอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันมันควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันและก็ควรจะไป พูดจากันด้วยเหตุด้วยผลนะครับเพราะว่าท่านไปขอเสียงสวแต่ว่าท่านไปชุมนุมเคลื่อนไหวกดดันเนี่ยผมเข้าใจว่ามีสวหลายท่านก็ออกมาบอกแล้วว่าว่าคงคงไม่ไม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นคือมันจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลมันมันสะดุดได้นะครับผมให้กำลังใจอยู่แล้วอยากจะให้ตั้งรัฐบาลเร็วๆด้วยซ้ำไปนะครับจะได้แสดงฝีมือให้ประชาชนได้เห็นนะครับพวกเราก็ พร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับครับ
มีการมองกันว่าถ้าก้าวไกลไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้มันก็จะเกิดความไม่สงบเกิดขึ้นแน่ๆในประเทศ
ผมว่าเรา เราอย่าไปคิดคาดการเลยนะครับวันนี้ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงตรงที่ว่า วันนี้สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ทำมา เจ็ดแปด ปีเนี่ยบ้านเมืองกำลังฟื้นตัวแล้วแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตอย่างสงบ แล้วก็มีความสุขผมเข้าใจทุกคนทั้งประเทศมีความสุขนะทุกวันนี้การเดินทางการไปไหนการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเศรษฐกิจก็ฟื้นตัว หลายๆอย่างที่เป็นนโยบายของพลเอกประยุทธ์มันก็ เป็นประโยชน์มากแล้วก็ท่านได้สร้างความเจริญให้กับประเทศมากเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่ควรที่จะทำต่อ นะครับควรจะไม่ควรมีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเราเสียโอกาสไปเยอะแล้วนะครับ
รวมรวมไทยนี่มีการปรับเปลี่ยนแปลงใหญ่ว่าเห็นกระแสว่าจะเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคครับ
อันนั้นผมไม่ทราบแต่คงไม่นะฮะจะไปปรับเปลี่ยนทำไมช่วงนี้นะฮะก็ท่านหัวหน้าพรรคก็ทำงานได้ดีอยู่แล้วเลขาก็มือประสานสิบทิศอยู่แล้วพวกผมเองก็ทำช่วยพรรคอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ควรไป อะไรตอนนี้นะครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสิบสี่
หัวเราะอะไรฉันจะไปรู้อะไร เราเป็นเด็กน้อย เดี๋ยวจะยุเดี๋ยวจะยุให้ยุให้กบฏให้หมดเลย
ติดตามมา
ขี้เกียจ
เขียน